กลับมารับชมข่าวภาคเหนือกันต่อนะคะ ช่วงนี้นะคะเราไปกันที่จังหวัดตากค่ะ หน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะคะ จับกลุ่มแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง สิบหก คนพร้อมผู้นำในพื้นที่นะคะอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะคะ ร่วมกับชุดปฏิบัติการลาดตระเวนระยะไกล กองกำลังนเรศวรทำการลาดตระเวนในพื้นที่อำเภอ ในบ้านป่าคาใหม่นะคะ ตำบลคีรีราช อำเภอพบพระจังหวัดตาก ได้ตรวจพบและจับกลุ่มกลุ่มบุคคลลักลอบเข้าเมือง โดยผิดกฎหมายสัญชาติเมียนมาจำนวน สิบหก คน และผู้นำพา หนึ่ง คน คือนายชงชูแซ่ม้าอายุ สามสิบ ปี พร้อมรถยนต์หมายเลขทะเบียน ยพห้าสี่สาม เชียงใหม่ ที่ได้ใช้พาพวกชาวเมียนมาจากการสอบถามผู้นำพามานะคะ ก็ได้รับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างให้ไปรับชาวเมียนมาจากบริเวณลำห้วยหลังเขา บ้านป่าคาใหม่เพื่อไปส่งอีกจุดหนึ่ง โดยได้รับค่าจ้าง สามร้อย บาทต่อคนค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามแรงงานเมียนมานะครับก็ให้การว่าข้ามมาจากช่องทางธรรมชาติที่จังหวัดเมียวดี ก็จะข้ามไปทำงานเย็บผ้าที่จังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่ทหารจึงได้นำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรพบพระนะครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับก็เป็นผลการจับกุมของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูซึ่งมีการผลการจับกุมอย่างต่อเนื่องไม่ได้เพียงแค่เรื่องของแรงงานต่างด้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายที่ข้ามแดนเข้ามาในฝั่งตะวันตกของประเทศไทยก็สามารถจับกุมได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะ